หรือว่าทานน้ำดื่มน้ำก็เชิญตามอัธยาศัยก่อนนะคะเนื่องจากท่านยังอยู่ในจุดที่หนึ่งนะคะ
ขณะนี้นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางมาถึงอาคารอเนกประสงค์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำเรียบร้อยแล้วครับขอให้พวกเราปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับท่านรัฐมนตรีครับผม แสดงพลังของ
และเคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ คือเวลามาตัวเองเพราะว่าเรามี พี่น้องพรรคพวกเยอะ นะครับ มาก็ได้มาเห็นท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครปฐมนะครับ ท่านผู้เยาว์ ซึ่งเราก็เรียกว่าพี่ยักษ์พี่ยักษ์ มาก็เจอท่านทุกครั้งนะครับ อำเภอ กำแพงแสน ไปรับฟังถึงปัญหาพี่น้อง นะครับที่เลี้ยงกุ้ง ที่ตำบล บางหลวงนะครับซึ่งเป็น สถานที่สำคัญนะครับเป็นตลาดบางหลวงรอสอหนึ่งสองอะไรจำไม่ได้แล้ว นะครับ ถ้ามือลง แล้วพี่น้องทำสวนกล้วยไม้ยกมือขึ้นครับ ไหนภาคประมงยกมือขึ้นครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา เอาละครับส่วนใหญ่เป็นพี่น้องที่ทำนากันพัฒนาที่ดินอธิบดีปราโมทอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรอธิบดีพีรพันธ์และอธิบดีกรมการข้าวอธิบดีณัฐกิจนะครับ อ่ะเชิญท่านนั่งก่อนระดับรองอธิบดี
ก็ แล้วก็ผมมีไอสถานีสูบน้ำอยู่แห่งต้องขอขอบคุณเขาได้รถอัดฟางมาเขาก็จะลดต้นทุน
ร่วมกันนะครับ ก็ติดอยู่ตรงนี้ที่มีโฉนดเข้ามาบางสาธารณประโยชน์นะครับเลยต้องอยู่คณะการวัดหรือว่าช่างวัดต้องอยู่
หนึ่งควรออกแบบปีหกแปดนะครับ
เดี๋ยวให้ให้ ชลประทานจังหวัดผอลงพื้นที่เลยนะ
ให้ให้ให้อบตตอบกลับมา
สวัสดีครับสวัสดี
หกหกก็ ยังยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าเพราะว่า ช้าในการออกมา
การงบ
ใช้เวลาก่อสร้างหกเดือนหกเดือนแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงในช่วงวันเดือนนี้นะครับ
อ่านะ
โอ้เดือนนี้เลยนะ ได้แล้ว
ตอนนี้เราตอนนี้ ตอนน้ำลงใช่ไหม ตอนน้ำลงเนี่ยเราต้องดูดเข้า แต่ตอนน้ำมาเนี่ยเราดูดออกแต่เราดูดออกไม่ได้เพียงพอเพราะว่าถ้าเราดูดเยอะ คันประตูก็จะหัก เพราะตอนนี้เราต้องค้ำเหล็กเห็นป่ะเนี่ยแล้วก็มีคัน big bag มากั้นอีกชั้นหนึ่ง ต้องมี big bag มาช่วยเราถึงถึงจะรับน้ำได้อะ
ฉันปลูกป่ามาเนี่ยสิบสองปีแล้ว ก็เคยไปหาธกสให้ช่วยทำคาร์บอนเครดิตเขาก็บอกยังทำไม่ได้ ต้องรอใหญ่ เนี่ยโทรไปเมื่อเร็วๆเนี่ยเขาบอกต้องรอให้ไม้ใหญ่ฉันบอกว่าที่ พิษณุโลกเขาสูงแค่ประมาณสี่เมตร เขาได้คาร์บอนแล้ว เขาทำสองไร่เขาก็ได้ แต่เราเนี่ยปลูกเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดแปดไร่ สูงประมาณสิบเมตรแล้วอะ เรียกว่าสูงเลยเสาไฟฟ้าขึ้นไปแล้ว แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เขาก็บอกว่าถ้าเราวัด มาวัดต้นทำคาร์บอน มันเสียค่าใช้จ่ายแต่ต้องรออีกสามปีห้าปีถึงจะได้คาร์บอน ฉันบอกว่าขนาดนี้ยังไม่ใหญ่อีกเหรอจะต้องรอสามคนโอบยังไงถึงจะใหญ่
เป็นอะไรนะ
ค่ะมีกลอง
วันนี้ก็เลยอยากมาพบรัฐมนตรี
มีกรอบ อ่า
ใช่
จะมาบอกท่านว่าไง
เอามาให้เล่น
อยากให้ท่านช่วยทำคาร์บอนเครดิตให้เพราะว่า
แล้วมาแจก
ถ้าไม่ได้คาร์บอน
ต้องเล่นเกมก่อน
ให้ไปพูดให้ชาวบ้านช่วยปลูกไม่มีใครปลูก
ใครที่มาแล้วไม่ได้เดินชมนิทรรศการบ้างนะคะ
เพราะว่าเขาปลูกไซเนี่ย ปีเดียวเขาได้เงินแสนเงินล้าน
ใครมีใครมีโชว์บ้างไหม
แต่เราปลูกป่ามาสิบสองปีบาทเดียวก็ยังไม่ได้
ตอบได้
มีแต่เหนื่อยต้องเก็บใบเพราะมันร่วงลงนา
คิดว่า
ตอบได้ไหม
จะต้องเก็บใบกวาดใบเพราะว่ามันลงไปทับข้าว
กติกา
ถ้าเราไม่ทำนาช่วยอดตายไม่มีกินหรอก
ยกมือค่ะ